คือการชิงอันดับ 5 พบกับญี่ปุ่นนะครับทีมอันดับ 3 ของโลก ชาวไทยนั้นแพ้ไปนะครับ 3 เซตแต่ว่าก็เป็นการพ่ายแพ้แบบสูสีทั้ง 3 เซตทำให้ไทยคว้าอันดับ 6 ในการแข่งขันในครั้งนี้ ถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดของทีมไทยในรายการนี้นับตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขันเป็นต้นมานะครับหลังเกมการแข่งขันสาวไทยก็ท่องมาเก๊าช้อปปิ้งคลายเครียดหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะครับติดตามกับคุณอโนมาทองมโนกูลรายงานจากมาเก๊าครับ
ทันทีที่จบจากการแข่งขันทีมนักตบลูกยางสาวไทยก็ได้รับอนุญาตจากโค้ชออกมาเที่ยวมาเก๊าทันที แต่ละคนลากรองเท้าแตะขึ้นรถบัสออกเที่ยวเองโดยไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ทีม มีน้องกิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์กัปตันทีมนำน้องๆ ทีมไทยมีจุดหมายหลักคือการซื้อรองเท้ากีฬา ปลายทางอยู่ที่นิวยาวฮันห้างใหญ่ของมาเก๊าแต่เข้าไปแล้วแต่ละคนต่างก็ผิดหวัง เพราะไม่มีสิ่งที่ถูกใจ จึงเบนเข็มไปที่เซนาโด ศูนย์รวมของนักท่องเที่ยว หน้าวิหารเซนต์พอล เก็บภาพรวมไว้เป็นที่ระลึก พร้อมซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ค่ะวันนี้ก็ได้อันดับ 6 ไปนะคะ ก็โดนตัดหางปล่อยวัดมาเดินกันเองล้อเล่นนะคะไม่ใช่ก็คือวันนี้นะคะพวกเราจบภารกิจแล้วก็มาพาน้องๆมาเดินเที่ยวชมที่มาเก๊านะคะ ก็ไม่ได้มากันบ่อยๆนะคะ ก็วันนี้เป็นไงน้องๆเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะ เหนื่อยค่ะพี่กิ๊ฟไม่เป็นไรตังค์เยอะค่ะก็ขอขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคนนะคะ ที่ตามเชียร์พวกเรามาโดยตลอดนะคะ ก็ติดตามเป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปิดท้ายก่อนกลับด้วยอาหารไทยที่ร้านครัวเทคหรือร้านซียอก ที่เปิดมายาวนานกว่า 20 ปีแล้ว มื้อนี้สาวไทยมีความสุขไม่น้อยกับอาหารไทยแท้อย่างส้มตำและต้มยำ ที่ดูแลโดยเจ้าของร้านและสมาคมไทยในมาเก๊าเป็นอันว่าเสร็จสิ้นทัวร์นาเมนต์นี้อย่างสมบูรณ์แบบ อโนมาทองมโนกูล ข่าวสามมิติ รายงาน